เอส อีกคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เป็นสาวสวยร้องเพลงเพราะด้วย
เจ้า
เป็นสาวเจียงไฮ้
เป็นสาวเจียงไฮ้เจ้า
ค่ะ วันนี้น้ำเงี้ยวที่บ้านเราก็เป็นสูตรเจียงไฮ้นะคะ
โอ้น้อง
ถ้า
ตะคืนตะคืนน้องหิวขนาดขยากเข้าแล้วก็อันเลื่อนเลื่อนเลื่อนหน้าหน้าโซเชียลแล้ว
ค่ะ
อาหารเหนือขึ้นมาเต็ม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 นะขยากขยากวันนี้ได้กินแล้วเจ้าล้ำเหมาะ
เนาะ ค่ะได้ชิมแล้วใช่ไหมคะ
เหมาะขนาดเจ้า
โอ้โหอันนี้น้องปิ๊กส่งตรงมาจากเชียงรายเลย
ไอ้ยะ
ค่ะ
นะ
นะคะ ท่านใดยังไม่ชิมต้องไปชิมแล้วนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะร้องเพลงเพราะมากติดตามน้องขิมได้ตอนนี้มีเพลงอะไรบ้างทางช่องทางไหนคะ
ขอบคุณเจ้า อ่า น้องมีผลงานก็คือขออนุญาตอุปภาษากลางแล้วกันนะเจ้า น้องมีผลงานนะคะชื่อเอ่อติดตามฝากติดตาม Facebook ด้วยแล้วกันนะคะ ขิมเบญญาภาษาไทยนะคะ แล้วก็มีมีงานเพลงเป็นของตัวเองนะคะ ก็มีทั้งผลงานจาก อาร์ เอ็ม เอส ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นงานเพลงของตัวเองนะที่ปล่อยไปนะคะจะมีตำตาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีลมลงแรงเพิ่งปล่อยไป แล้วก็ผลงานอีกล่าสุดหนึ่งก็คือเป็นนักแสดงหนังสั้นด้วยค่ะ
ว้าว
อ่าทางช่องกอดอุ่น Channel น้องฝากติดตามด้วยแล้วกันเจ้า
ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องขิมเบญญาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เจ้า
ขอบคุณมากค่ะ